วู้ทุกคน เสร็จแล้วค่ะน้องใบบัวบกโคนของเราต้องดีเลยมากเลย เกินไปนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง HYUNYOK วันนี้มาอยู่กับเราอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ เราพาทุกคนค่ะ มาเปลี่ยนดินต้นไม้นะคะ แล้วก็ให้ปุ๋ยต้นไม้ด้วยค่ะ ซึ่งเราได้ทำการเปลี่ยนปุ๋ยเปลี่ยนดินตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ เพราะเรารู้สึกว่าการที่แบบต้นไม้อยู่ในกระถางเล็ก ๆ อย่างนี้ใช่ป่ะเวลาเราซื้อมาทีแรกมันงาม เพราะว่าเขาใส่ปุ๋ยใส่อะไรมาเนาะพอเราแบบปล่อยให้น้องโตไปนานๆเราก็รดน้ำรดน้ำใส่ปุ๋ยนิดหน่อยแต่ว่าอาหารในดินน่ะมันหมดมันเลยทำให้ต้นไม้เนี่ยแบบเหมือนได้รับสารอาหารไม่เพียงพอนะเราก็เลยซื้อดินมาเปลี่ยนค่ะทุกคน อุปกรณ์ที่เราซื้อมานะคะ ก็จะมีดินค่ะดิน อันนี้เป็นปุ๋ยไส้เดือนนะ แล้วก็ซื้อกระถางดำมาสี่อัน เพราะว่าตอนนั้นสั่ง Shopee ไปแล้ว มันได้มาไม่ครบเพราะว่าตอนนั้นมันเป็นโปรมันไม่ให้เราซื้อเยอะนะทุกคนดูนี่ใกล้แล้วทุกคนหลายวันแล้วก็สงสารนะคะ เดี๋ยวเรามาย้ายกระถางกันเลย ทีแรกกะว่าจะเปลี่ยนเอออีกวันหนึ่งตอนที่มันมีแสงสว่างนะคะ แต่ว่าไม่ไหวแล้วสงสารต้นไม้นะคะ อันนี้เป็นกระถางแบบที่มันจะมีเชือกจุ่มน้ำลงไปนะคะ เราก็มัดปมนะ แล้วก็เอาดินใส่ค่ะทุกคนจากนั้นก็เอาไปใส่รองกับกระถางแบบนั้นนะ แล้วก็น้ำใส่ อันนี้เป็นกระถางใหญ่ค่ะทุกคนเราจะเปลี่ยนมาใส่ต้นโป๊ยเซียนนะจ๊ะเราก็จะวัดพื้นที่ดินก่อนนะคะ เพราะว่าเราคิดว่าสารอาหารมันน่าจะไม่พอทุกคนทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้ไม่ค่อยดีนะคะ เออเราก็เปลี่ยนไปอย่างนี้เลยนะคะ ตอนที่ทำบอกเลยว่ามันรกมากค่ะทุกคนขออภัยในหน้าสดและสภาพที่แบบว่าเออตอนนี้รับบทเป็นแม่บ้านนะคะ ไม่ใช่แบบยูทูบเบอร์สาวนะคะทุกคนเนาะก็คือเออได้แหละทุกคนมันคือความจริงอะเนาะเออก็คือสวยโฟกัสที่ต้นไม้ค่ะ คนก็คือสวยสวยทุกวันตลอดไปนะคะ เนี่ยมันก็จะมีแต่กากดินด้วยทุกคน รู้สึกว่าเออมันคงเป็นเหตุผลที่ทำให้ต้นไม้เราแบบโตไม่ดีเท่าไหร่นะคะแล้วก็จะเปลี่ยนนะคะ ใส่ต้นโป๊ยเซียนสุดที่รักของเรานะคะต้นนี้เป็นอีกหนึ่งต้นที่โปรดปรานมากค่ะทุกคน แล้วก็ชอบตกบ่อยมากต้นนี้นะคะ น้องนกเน็กชอบทำของฉันตกบ่อยมากเลยค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ได้เลิกยามเลิกงามยามดีแล้วค่ะก็คือเปลี่ยนต้นนี้ก็คือตายไม่รู้ทำไมนะ ช่วงนี้มันมีด้วงอ่ะ มันมีชอบมีด้วงมาที่บ้านเรานะคะ แล้วก็มาขุดดินนะทุกคนนั่นแหละมันก็เลยตาย อันนี้เป็นต้นออมเงินนะคะ แล้วก็จะใส่ดินเข้าไปค่ะ เพราะใส่กบลงไปตัวหนึ่งนะคะโหน่ารักมากและเสร็จแล้วค่ะ ก็จะมีต้นหลายต้นเลยนะคะ ที่ซื้อมาใหม่เมื่อวานก็เป็นต้นไม้แบบว่าโอ้เป็นห้องเช่าที่มีผักอุดมสมบูรณ์มาก ธรรมชาติสุดแล้วทุกคน ตอนนี้นะคะเราได้เปลี่ยนเสร็จเกือบหมดแล้วนะคะ แล้วก็มีซื้อผักมาเพิ่มด้วยค่ะทุกคนมีใบกะเพราแล้วก็ ต้นมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ผักชีใบเลื่อยค่ะ เดี๋ยวเราอ่ะค่อยไปซื้อผักนะคะ เราวางแผนไว้ว่าเออน่าจะไปซื้อผักที่เป็นต้นตามที่เขาขายนะคะ เอามาชำลงในดินค่ะทุกคน เพราะว่าไม่มีใครปลูกผักชีขายนะคะ ดังนั้นเราว่าจะลองทำผักสวนครัวเองดูค่ะทุกคน แต่พวกดินอะไรพวกนี้เราเปลี่ยนเสร็จตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ สิ่งที่เหลืออยู่ตอนนี้ก็คือ เราจะเปลี่ยนดินให้ตัวใบบวกใบบัวบกโขดค่ะทุกคน ซึ่งเป็นน้องคนล่าสุดที่เราได้มานะคะ คือแบบน้องน่ารักมากเลยค่ะทุกคน เรานะคะก็จะมีดินค่ะ ดินตัวนี้นะ เป็นดินจากเมื่อคืนนะคะ ที่เราแบ่งเอาไว้แล้วนะ เพราะว่ามันหลายต้นไง พอตอนทำจริงๆมันรกมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะว่าเมื่อคืนเราทำอะไรไปบ้าง เราก็จะเริ่มจากใส่ถุงมือก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าอย่างน้อยๆก็กันดินได้นิดหน่อยนะ ไม่ให้มันเลอะมาก เกินไปนะคะ นี่ใบบัวบกโขดนะคะ แล้วก็เก็บพวกต้นไม้อะไรที่แบบประดับตกแต่งออกมาด้วยนะทุกคน แบบเป็นแบบนี้เนาะ นี่ต้นไม้ประดับตกแต่ง แล้วก็จะเอาต้นไม้ออกก่อนนะ หรือใบบัวบกโขดเนี่ยเขาจะเป็นโขดนะคะ เออ ก็คือเหมือนมันไม่มีรากอะทุกคน แต่มันก็กินสารอาหารได้อยู่ นี่ แล้วก็จะมีหินในนี้นะ น่ารัก ไอเนี่ย อุปกรณ์ทำสวนเล็กนะคะ แล้วก็จะใส่เป็นดินไปนะคะ แล้วก็จะใส่ปุ๋ยค่ะ เป็นปุ๋ยไส้เดือนนะทุกคน อันนี้ถุงละหกสิบบาท ซื้อที่ร้านต้นไม้ ใส่ไปนิดหน่อย นานมาก ไม่แบบบางทีไม่มีเวลาอะไรเงี้ย พอมีเวลาก็เลยเออ ทำทีเดียวไปเลยนะคะทุกคน ใส่เข้าไปนะคะ ปึ๊บ ต้นไม้ดีดินก็ต้องดีด้วยนะทุกคน มันจะต้องแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร balance กันอะนึกถึงตัวเราที่แบบยังกินอาหารครบห้าหมู่ แล้วต้นไม้แบบว่ามีแต่ดินเก่าๆ เมื่อวานที่เอาออกมีแต่กากมะพร้าวเต็มเลยนะคะ นี่เราก็จะ คนนะคะ จากนั้นเราจะทำการย้ายใบบัวบกโขดมานะคะทุกคน แล้วก็มันมีแบบต้นไม้ที่เป็นดอกไม้อะแต่ว่ายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเร่งดอกเลยหลายเดือนแล้วนะคะ แล้วก็ต้นส้มของเราค่ะทุกคน ข่าวดีก็คือ หลังจากที่ซื้อมาต้นแรกใช่ป่ะ ต้นแรกอะมันแบบ เขาเรียกว่าอะไร มันน็อกปุ๋ยมันตาย แต่ต้นเนี้ยคือรอดเว้ย มันกำลังจะส้มแล้วค่ะทุกคน นี่ คนบ้าต้นไม้จิ๋วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นต้นใบบัวบกโขดนะ เราก็จะเปลี่ยนน้องมาวางปึ๊บตรงนี้ โอ้ อันนี้ดินดินน้อยไปหน่อย แต่ต้องวางให้ประมาณครึ่งหัวนะคะ ทุกคน ใบบัวบกโขดจากที่ศึกษามานะ เราจะต้องวางใบบัวบกโขดเนี่ยครึ่งหัวนะคะ ให้ลงไปในดินนะ แล้วเวลารดเนี่ยก็ให้รดน้ำข้างๆก็พอนะ อย่าไปรดโดนอันนี้ บางทีอ่ะเราเผลอมันเลยมีรอยน้ำนิดหน่อย มันก็อาจจะทำให้ต้นไม่ค่อยสวยนะคะ แต่ว่า เออ มันก็โอเคแหละ แล้วทีนี้เราก็จะเอาหินอันเก่านะคะ มาตกแต่งค่ะ มีอะไรที่เหลือจากเมื่อวานนะคะ ที่แบบเปลี่ยนจากต้นอื่นมา แล้วแบบไม่ได้ใช้เราก็จะมาตกแต่งในใบบัวบกโขดของเรานะคะ ทุกคน ก็ถือได้ว่าเป็นต้นไม้อีกหนึ่งต้นที่เราโปรดปรานมากนะคะ เพราะว่าแบบ น่ารักอะทุกคน น่ารักก็จิ้วริ้วมากเลยนะคะ มีก้อนหินประมาณนี้ค่ะ นี่แล้วเราก็จะนี่เอาที่เราไปวางไว้ที่อื่นมาใส่ ปึ๊บอย่างนี้ เออ อันนี้มันได้มาจากต้น เอ่อ ทุกคนจะเคยเห็นนะว่ามันมาจากต้น อะไรวะ ต้นอะไรจำไม่ได้ นี่ต้นช้อนเงินช้อนทองนะคะไอ้กระถางนี้นะ แล้วช้อนเงินช้อนทองมันตาย ไม่รู้ว่าทำไมนะคะ บางทีเราไม่ค่อยมีเวลาก็เลยไม่ค่อยได้ดูนะ แล้วเราก็จะเอาเห็ดค่ะเสียบลงไปทุกคน นี่มีนกด้วย นกฟลามิงโก เออ แล้วก็ใส่ดอกไม้ด้วยทุกคน ปักลงไปเลยนะคะ ตกแต่ง อุ้ย เห็ดหัก มันหักแล้ว อุ้ย ช่วยด้วยค่ะ กล้องดีเลย์มากเลย แล้วเรานะคะ ก็ไปเอาแมวค่ะ แมวนี้ได้มาจากชนมไข่มุกนะคะ เอามาใส่ ปึ๊บ วู้ทุกคน เสร็จแล้วค่ะน้องใบบัวบกโขดของเรา น่ารักไหม ดินมันน้อยเกินไปอ่ะ รอบเนี้ย เดี๋ยวรอบหน้าค่อยค่อยเอาใหม่ เสร็จแล้วค่ะทุกคน การเปลี่ยนดินต้นไม้ของเราก็ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราโชว์ต้นอื่นให้ทุกคนดูกัน ว่าต้นไม้รอบล่าสุดของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะ ต้นนี้นะคะทุกคนเป็นต้นออมเงินค่ะ ออมเงินนี้รู้สึกว่าจะชอบน้ำนิดนึงนะคะ แล้วก็เปลี่ยนมาใส่กระถางอันนี้นะคะ เปลี่ยนมาใส่กระถางอันนี้แล้วก็กบใส่ตัวนึง น่ารักมากเลยค่ะทุกคน จากเป็นต้นไม้จิ๋วเนาะก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทุกต้นก็คือมีการเจริญเติบโตขึ้นเยอะมาก มันมีบางอันนะคะ ที่เราไปซื้อซื้อกระถางต้นไม้แบบนี้มาค่ะ เผื่อวันไหนที่เราไม่อยู่บ้านเนาะ มันก็จะได้มีน้ำอยู่ทุกวันนะคะ จะได้ไม่ต้องแบบพะวงหน้าพะวงหลังหอบไปนั่นไปนี่นะทุกคน นี่ต้นนี้นะคะ ก็เป็นต้น เล็บคุดนะทุกคน อันนี้เป็นเล็บคุดค่ะ ปึ๊บ เล็บคุดก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ จริงๆน้องอาจจะเป็นพุ่มสวยกว่านี้ แต่ด้วยความที่ว่าเราแบบไม่มีเวลาไง เราไม่ได้ดูดินดูอะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้แบบว่าอาจจะได้สารอาหารไม่ครบถ้วน ก็เลยแบบด้วยความน้องโตขึ้นด้วยแหละทุกคน มันก็จะสูงขึ้นเห็นไหม มันก็จะไม่ได้เป็นพุ่มต้นเล็กๆ เหมือนตอนที่เขาขายเป็นต้นไม้จิ๋วมาให้เรานะ ปึ๊บ แล้วต้นนี้ค่ะ มหัศจรรย์หรรษามาก ชื่อต้นอะไรสักอย่างนี่แหละทุกคน แต่พอแบบโตขึ้นแล้วเป็นอย่างเงี้ย เป็นต้นนี้ เป็นต้นนี้เลยเว้ย คือแบบโอ้งงมากเลยอะ ทีแรกก็ซื้อมาเป็นใบแบบ เป็นกระจุกเล็กๆนะ แต่พอโตแล้วก็แบบอู้โตได้ขนาดนี้เลยนะทุกคน คือต้นโตมากๆ เออ ต่างกับตอนแรกที่ซื้อมามาก แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นต้น บันไดเศรษฐีนะคะ เห็นแม่เราบอกว่ามันจะมีดอกด้วยออกตามรากรากมัน แต่เราไม่รู้หรอกนึกว่าเป็นต้นที่แบบว่าไม่มีดอกอะไรอย่างนี้ก็คือสวยงามนะคะ โตขึ้นเยอะมากจากเรียกประมาณนี้มั้งแล้วก็โตขึ้นขนาดนี้เลย โตมากๆ สวยทุกคนมันแบบ เพื่อความสบายใจและความเชื่อของเรานะคะ ว่าแบบเออเราจะเฮงเพราะต้นไม้ก็ได้นะคะ ทุกคนตอนนี้ก็ซื้อชวนชมกับต้นส้มมาก็คือต้นส้มก็คือจะส้มแล้วนะคะ แต่ชวนชมก็ยังไม่ออกดอกเลยค่ะทุกคนนี่ เรานะคะก็อยู่ห้องแบบนี้นะคะ อาจจะแดดไม่พออะไรอย่างนี้นะ มันก็เลยอาจจะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยโตได้ไม่มากพอเท่าที่ควร นี่ และนี่ก็คือเป็นต้นเอ่อโป๊ยเซียนนะคะ โป๊ยเซียนต้นนี้แบบดกมาก เราก็เลยคิดว่าเออเราจะใส่กระถางใหญ่ให้แบบมีดินแบบอุดมสมบูรณ์นะคะ เพื่อที่เราจะได้ตัดไปทำพันธุ์อีกทีนึง เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะชอบโป๊ยเซียนนะคะ และอีกอย่างนึงก็คือเป็นต้นไม้มงคลประจำวันเกิดด้วย เราเกิดวันศุกร์นะคะ เราก็เลยชอบโป๊ยเซียน แต่ว่ากระถางนี้ใส่ดินเยอะแล้วมันหนักมากเลยทุกคน ถามว่าอันนี้มันยังไม่ค่อย balance ยังไม่ค่อย balance กับกระถางเท่าไหร่ เพราะว่ามันยังดูเหมือนเป็นพุ่มเล็กนะคะ ต้องรอให้โตกว่านี้ก่อนนะ คิดว่าน่าจะโตแล้วก็จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนกระถางบ่อยด้วย เดี๋ยวเอาให้ดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้เป็นโป๊ยเซียน คือแบบว่าเสียใจมากที่แบบบางทีน้องหล่นบ่อย มันเลยทำให้แบบว่าดินมันร่วงออกไป ทำให้สารอาหารไม่ค่อยครบนะคะ อันนี้ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาใส่ปุ๋ยเร่งดอกด้วยทุกคน ปุ๋ยต้นไม้นะคะ ก็จะมีปุ๋ยเร่งดอก แล้วก็ปุ๋ยบำรุงดินนะคะ ก็คือเป็นสองตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเร่งดอก ส่วนนี้เป็นบำรุงดินใส่ทุกสามเดือน อันนี้ใส่ทุกหนึ่งเดือนได้ค่ะ ถ้าเป็นไม้ดอกนะ เออ พูดแล้วก็เดี๋ยวเราก็ใส่นะคะ เวลายามเย็นมันแบบ มันก็อากาศดีนะคะทุกคน แต่มันเซ็งที่แบบกล้องโทรศัพท์เรามันดีเลย์ มันเลยถ่ายอะไรไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ เซ็งมากเลยทุกคน เซ็งจริงนะ บอกตามตรง อุตส่าห์ซื้อมาจะทำวอล์กทำอะไร นี่ค่ะ ได้แล้ว แล้วเราก็ไปรดน้ำด้วยนะ ปุ๋ยมันจะได้ละลายนะจ๊ะ ส่วนอันนี้ค่ะ เป็นต้นรวยไม่เลิกเหมือนเป็นว่านนะคะ เขาจะออกดอกเนี่ย แถวๆนี้ค่ะ เขาว่ากันว่านะ ถ้าเกิดว่าต้นตัวเนี้ย ต้นรวยไม่เลิกอะถ้าออกดอกก็คือเราอาจจะแบบมีโชค มีลาภอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคน จริงๆแล้วอะซื้อมาต้นเล็กๆ สามสิบเก้าบาทเอง ตอนนี้คือต้นใหญ่มาก ก็เลยคิดว่าใส่กระถางที่ดูใหญ่ขึ้นมาหน่อย เผื่อว่าน้องจะได้มีดอกนะคะ เราจะได้โชคดีมีตังค์นะคะ ทุกคนนี่ ต้นนี้เป็นอีกหนึ่งต้นนะคะ ที่น่าซื้อไว้ที่บ้านมากๆ อีกหนึ่งต้นที่ได้มาเมื่อวานค่ะนี่ เป็นต้นมะเขือเทศนะคะ เราเลือกที่มี เอ่อ แบบว่ามีดอกมาด้วยค่ะทุกคนเนี่ย เห็นดอกไหมคะ อืม ก็คือสวยมาก ซื้อมาต้นละยี่สิบบาทเองค่ะทุกคน กระถางก็แบบ นี่ ใส่กระถางนี้แล้วมัน balance เนาะ พอดีว่ามะเขือเทศอ่ะมันต้นสูง แล้วเราก็จะเอาวางไว้ตรงขั้นบันไดนะคะ ว่าจะแบบซื้อผักสวนครัวอะไรเงี้ยมาไว้ เผื่อว่าวันหนึ่งอาจจะได้กินลูกมันนะคะ แล้วก็มีอีกต้นนึงค่ะ ออกดอกสวยมากเลยทุกคนนี่นะคะ เป็นต้นพุดนะคะ เห็นไหมคือดอกสวยอะ แต่มันไม่ค่อยมีกลิ่นนะทุกคน ไม่รู้ทำไม เราว่ามันก็สวยนะ มันสวยดีค่ะทุกคนก็เลยซื้อมาไว้ด้วย ตอนนี้เต็มบันไดไปหมดแล้วนะคะสำหรับแบบมุมแบบที่เราชอบนั่งก็เป็นมุมริมหน้าต่างที่อัดให้ทุกคนได้เห็นกันเนี่ยแหละค่ะ ก็คือว่ามันแบบมันก็เย็นสบายดีนะ ถ้าเกิดไม่มีกลิ่นบุหรี่อะไรเงี้ยก็โอเค นี่สวยนะคะ มันก็แทบจะเป็นมุมธรรมชาติแล้วนะคะทุกคน เฮ้ยทำไมกล้องมาถึงดีเลย์ได้ขนาดนี้ทุกคนก็ดูเอานะคะ ว่าแบบเออทุกคนจะตัดสินใจยังไงกับมันเนาะ เออ นั่นแหละ เราคือเราแบบมีคอนเทนต์ในหัวเยอะมากเต็มไปหมดเลยทุกคน แต่ว่าด้วยความที่มันไม่สะดวกสบายอะเนาะ เวลาเราอัดแล้วมันก็รู้สึกกระตุกหรือค้างอะไรเงี้ย ใครจะแบบ โห แค่เราทำถ่าย เราคิดคอนเทนต์มาเตรียมพร้อมแล้วแต่อุปกรณ์ไม่พร้อมก็คือ ก็จบเหมือนกันนะคะทุกคน เออ อยากให้เลือกดีๆนะคะ มือถือที่จะเอามาทำงานเนาะ ทำ vlog ทำคอนเทนต์อะไรเงี้ย ก็คือต้องเลือกอันที่มันแบบเสถียรเสถียรหน่อยนะคะ ไม่งั้นมันจะทำให้เราแบบรู้สึกเหนื่อย แล้วก็ไม่อยากจะทำคอนเทนต์ออกมาทั้งที่เราแบบมีพลังเต็มปอดเลย แต่แบบถ้าเกิดอุปกรณ์ไม่พร้อมก็เท่านั้นค่ะทุกคน นี่นะคะ ต้นไม้ของเรา สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้ด้วยนะคะ แล้วรอบหน้านะคะ เราจะพาไปดูต้นไม้มงคล ต้นไม้จิ๋ว หรือต้นไม้อะไรที่เขาว่าดีอีกเนี่ย อย่าลืมกด subscribe เอาไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย